ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาของคุณครูเปิ้ลนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องราวน่ารู้มากมายรออยู่แน่นอน ตอนนี้คุณครูอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
ครั้งที่แล้วล่าสุดเราเรียนเรื่องสัญลักษณ์ค่ะ
ใช่ครูเปิ้ลพูดถึงสัญลักษณ์ หรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า symbol ใช่ไหมก็คือสัญลักษณ์ที่เหมือนใช้แทนนำสิ่งที่เป็นนามธรรม ที่เราแบบว่าอยู่ในความนึกคิดอะค่ะมาแสดงให้เห็นเป็นรูปธรรมมันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะอย่างคราวที่แล้วก็มีสายสัญลักษณ์เลยที่ได้บอกเรียนกันไปนะคะ อย่างเช่น ยักษ์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนพาลใช่ปะหงส์ก็แทนคนที่มีสกุลสูง กาก็คือแทนผู้ที่มีสกุลต่ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำให้เราไม่ต้องพูดเยอะเลยพอพูดถึงแบบหงส์เราก็จะสามารถตีความได้แล้วว่ามีสัญลักษณ์ว่าอะไรนะคะ และคราวที่แล้วเนี่ยครูเปิ้ลพูดถึงว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตามแบบแผนเนาะหรือว่า traditional symbol นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาต่อ traditional symbol กันสักนิดนึงนะคะว่าสัญลักษณ์ที่เป็นแบบแผนเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างในเชิงวรรณคดีเนาะอย่างเช่นเขาก็จะเปรียบดอกไม้เนี่ยแทนเพศหญิงแมลงผึ้งแทนเพศชายอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาที่ผึ้งเขาบินไปตามที่ต่างๆอย่างเงี้ยเขาไปจับอยู่ที่ดอกไม้ใช่ไหมคะเขาก็หยิบเอาเกสรน่ะติดไปกับขาของเขาหรือปีกหรือลำตัวอะไรเงี้ยแล้วพอเขาไปบินไปดูดอกไม้อื่นๆอะไรเงี้ยไปชมดอกไม้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดการแพร่พันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์นั่นเองก็เป็นหลักทางวิทยาศาสตร์เนาะแต่ว่าในทางวรรณคดีเขาก็มองถึงเรื่องของเพศชายเพศหญิงแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้จะขอยกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นชัดมากเลยนะคะของการใช้สัญลักษณ์เนาะจากเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะตอนขุนแผนต่อว่านางวันทองนะคะมีการเปรียบเป็นสัญลักษณ์เลยบอกว่าเมื่อแรกเชื่อว่าเนื้อทับทิมแท้มาแปรเป็นพลอยหุงไปเสียได้อันนี้เปรียบทับทิมกับพลอยหุงนะคะกาละวงว่าหงให้ปรงใจด้วยมิได้ดูหงอนแต่ก่อนมาคิดว่าหงเราจึงหลงด้วยลายย้อมช่างแปลกปลอมท่วงทีดีหนักหนาดังรักถิ่นมุจลินไม่คลาดคลาคันลับตาฝูงหงก็ลงโคลนอันนี้เป็นตอนที่ขุนแผนต่อว่านางวันทองนะว่าแบบโอ้ฉันคิดว่าเธอเป็นแบบทับทิมอะแต่จริงๆแล้วอะก็คือเป็นแค่พลอยหุงนะคะซึ่งไม่มีค่าไม่มีราคานะคะอันนี้มาใช้เปรียบเลยแล้วก็แบบเหมือนแอบว่าไกลๆอะว่าแบบนางพิมพ์อะไม่บริสุทธิ์อะที่ตอนนั้นมันมีเหตุว่ามีขุนช้างมา
ค่ะ อืม
เกี่ยวพันด้วยอะค่ะขุนแผนก็เลยแบบบริพาทหรือว่าต่อว่านางพิมพ์นะคะแต่จริงๆแล้วอะนางพิมพ์เขาเป็นคนยึดมั่นในความรักนะคือขุนแผนนะเขาคิดว่าอ๋อนางพิมพ์อะเป็นหญิงที่ยึดมั่นในความรักก็มองว่าน่าจะมีค่าเหมือนกับทับทิมน้ำงามบริสุทธิ์เนาะหายากแต่ว่าก็ต้องผิดหวังอะเพราะว่านางพิมพ์ยอมไปเป็นเมียขุนช้างเพราะว่าขุนช้างเนี่ยรวยกว่าหน้าตาอัปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยมีทรัพย์มากมายนางพิมพ์ก็เลยยอมไปแต่งงานแต่จริงๆมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นนะคะ
อืม มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ใช่ ก็เลยว่านางพิมพ์ว่านางพิมพ์เธอไม่ใช่ทับทิมน้ำงามอีกต่อไปแล้วอะลดลงเหลือเป็นแค่พลอยหุงอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งในเพจของ Go to Know เขาอธิบายการหุงพลอยเอาไว้นะคะว่าทำไมคนเขาถึงมองว่าพลอยหุงทำไมถึงชื่อนี้เนาะมันคือการหุงพลอยอะหรือการเผาพลอยนั่นเองมันเป็นการกรรมวิธีในการเพิ่มมูลค่าของอัญมณีค่ะการหุงพลอยเนี่ยนะคะโดยใช้ความร้อน
ค่ะ
นะคะเขาก็อย่างพวกทับทิมบุษราคัมไพลินมรกตเนี่ยมันจะมีสีสวยแล้วก็เนื้อใสสะอาดมันจะทำให้พอผ่านกรรมวิธีนี้มันจะทำให้สีสันสวยงามมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เลยต้องมีกรรมวิธีการหุงพลอยเกิดขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันดูแบบเนื้อมันใสสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เกิดมีการทำเทียมอะไรกันขึ้นมาการทำพลอยให้มีเนื้อใสแบบเนี้ยมันไม่ได้สวยงามเทียบเท่ากับทับทิมจริงๆนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ขุนแผนต่อว่านางวันทองว่าเชื่อตอนแรกเชื่อว่าเป็นทับทิมแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นแค่พลอยหุงเท่านั้น
อืม อืม อื้อฮือเจ็บแสบค่ะ
มันเจ็บมากเลยเนาะมันเหมือนเป็นคำด่าที่แบบดูแบบใช้คำสวยอะแต่จริงๆ
ค่ะ
มันมีการตีราคาตีค่าผู้หญิงต่ำตัวนี้มีข้อมูลที่เอามาฝากน้องๆพูดถึงเรื่องของการประเมินค่าอัญมณีเนาะเวลาเขาจะดูอัญมณีว่าแบบมันดีหรือเปล่าอ่ะเขาจะดูอยู่4อย่างก็คือดูสีดูความใสดูการเจียระไนแล้วก็ดูน้ำหนักค่ะเขาบอกว่าการหุงพลอยเนี่ยสามารถเพิ่มคุณค่านะในการประเมินราคาก็คือดูหลักๆก็คือดูสีกับความใสค่ะสีเนี่ยเขาบอกว่าการหุงพลอยจะช่วยทำให้ได้พลอยที่มีสีตรงกับคุณสมบัติของพลอยที่ดีอาจจะเข้มขึ้นหรือจางลงอะไรเงี้ยหรือกระจายสีให้มันดูสม่ำเสมอค่ะเขาก็จะใช้สารเคมีเป็นตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาทำให้การหุงพลอยเนี่ยได้ผลดีขึ้นอาจจะมีการเติมสารเคมีเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบสวยงามขึ้นมานะคะ
อืมแต่พอเป็นเครื่องประดับก็สวย
แต่ว่าเขาบอกว่า แต่ว่าทำแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นที่ยอมรับของตลาดนะเพราะว่ามันเป็นการทำขึ้นมา
มันเหมือนไม่บริสุทธิ์
ใช่ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือความใสค่ะความใสสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าการหุงพลอยจะทำให้เนื้อพลอยเนี่ยมีความใสสะอาดเพิ่มขึ้นนี่แหละเวลาที่เขาดูคนที่เขาดูเป็นอ่ะเขาจะดูรู้เลยอ่ะ
อืม ค่ะแต่
นะคะว่าพลอยแบบเป็นพลอยหุงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นของแท้อย่างเงี้
แต่เราไม่เชี่ยวชาญเราก็รู้แค่ว่าสวยกับไม่สวย
ยเพราะฉะนั้น เราไม่เชี่ยวชาญเราก็ต้องให้ที่ร้านเขาดูให้อย่างล่าสุดครูเปิ้ลไปเมืองกาญใช่ป่ะครูเปิ้ลก็เพื่อนเขาก็พาไปร้านที่มีขายพลอยอะนะซึ่งเป็นร้านเก่าแก่เนาะก็เชื่อแน่ว่า
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นพลอยที่คัดเกรดมาแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าถ้าแบบในกระบะนั้นนะก็จะเป็นแบบของไม่แท้เลยนะคือสวยอย่างเดียวใส่เล่นๆได้แต่ถ้าแบบอยากจะได้ของแท้ราคามันก็จะสูงขึ้นมาอย่างเช่นถ้าไปทำแหวนมันก็ต้องแบบหลักเป็นพันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เลือกซื้อหากันตามต้องเปิดดูตารางสีก่อนสีไหนจะเข้ากับ
อืม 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 เหมาะกับเรา
เรา
อา
ใช่อย่างครูเปิ้ลเกิดวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเลือกมรกตเพื่อจะเสริมการงานอะไรบารมีอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้แหวนกันมาคนละวงนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ อื้อฮือ
ใครที่อยากจะเสริมการเงินเขาก็ไปดูอะไรนะสีดำเนาะนิลอ่ะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนสวยๆงามๆเนาะสาวๆก็จะชอบพลอยนะคะเพราะว่าเพชรมันแพงค่ะ
ค่ะ <chuckles> และที่สำคัญคือขายไม่ได้ราคาค่ะ
ใช่มันสวยอย่างเดียวครูเปิ้ลเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ถ้าให้เลือกเพชรกับทองนะเลือกทองนะทองขายได้ค่ะ
อืม แต่ไม่ไหวจริง ๆ ตอนนี้เนี่ยใครที่ขายทอง ถ้าแบบไม่ได้มีเงินสำรองไว้เยอะ ๆ นี่ซื้อคืนลำบากมากเลยนะคะ ราคาสูงมาก
ใช่เอาเป็นว่าแค่พอมีเนาะพอมี
ค่ะ
นิดหน่อยก็พอนะคะไม่ต้องมีเยอะสุดท้ายของนอกกายอ่ะพี่นิตาตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้จริงๆใช่จริงๆเลยนะล่าสุดเคยอ่านคำประพันธ์ของหม่อมถนัดศรีอะค่ะ
เรื่องจริงค่ะ <chuckles> ค่ะ
หม่อมถนัดศรีที่แบบท่านเชี่ยวชาญเรื่องของอาหารเนาะชิมอาหารน่ะในวัย90ปีของท่านน่ะท่านก็แต่งคำประพันธ์เอาไว้เห็นภาพชัดมากเลยว่าสุดท้ายแล้วว่าไอ้ที่เราหาสรรหามาเวลาเราไปแล้วเราก็เอาไปไม่ได้จริงๆพี่นิตาก็ต้องให้คนอื่นไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลิกเป็นนักสะสมกันเถอะ
จริง ไปเที่ยวดีกว่า
นี้อะไรก็ แค่พอใช้พอเนาะไม่ต้องมาสะสมแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่คนเราควรสะสมอะค่ะฝากน้องๆด้วยก็คือความดีค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนาะสะสมไว้เถอะบุญน่ะเก็บไว้เป็นเสบียงบุญต่อไปอ่ะเราคนพุทธอ่ะเราจะเชื่อว่าในภายภาคหน้าค่ะถ้าเรามีทำบุญไว้ทำบุญติดตัวอย่างพี่นิตาเนี่ยเพิ่งไปกราบพระธาตุพนมมาอย่างเงี้ยนั่นก็คือการทำบุญน่ะเนาะมันก็จะติดตัวเราไปค่ะส่วนสิ่งของอย่างอื่นน่ะมันก็แค่โลกนี้เท่านั้นค่ะโลกหน้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราไม่รู้เอาไปได้หรือเปล่าเนาะแต่ความดีเนาะบุญที่เรามีก็สามารถสะสมเก็บไปได้เลยค่ะ
อืม นี่แหละค่ะ งงแล้วนะคะ <laughs> ทำไมเรามาจบที่ธรรมะได้ งง <chuckles>
อ้าวก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งค่ะพี่นิตา
อ๋อ โอเค ได้ค่ะ แต่ก็อย่างที่ครูเปิ้ลบอกอะนะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาส เราเห็นตอนนี้เด็ก ๆ เข้ามาสู่ธรรมะเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนอาจจะแบบต้องรออายุเยอะ
อืม
ๆ แล้ว เกษียณแล้วค่อยเข้าวัด แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นนะ อายุเท่าไรก็เข้าไปขัดเกลา
อืม
เข้าไปเรียนรู้ เราก็จะได้มีแนวทางดี ๆ ในการดำเนินชีวิตต่าง ๆ ด้วย
จริงๆคิดว่าดีนะเพราะว่าเด็กๆอ่ะถ้าได้รับการปลูกฝังอ่ะโตขึ้นอ่ะเขาก็จะมีธรรมะในจิตใจอ่ะเวลาเจอเรื่อง
มีเกราะป้องกัน
ใช่เวลามีอะไรมากระทบใจอ่ะเขาก็จะได้รู้วิธีแก้ปัญหาไงไม่เกิดแบบข่าวเศร้าๆอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเห็นกันนะคะ
แต่จริงนะคะ คำพูดที่ว่าเหมือนประมาณว่า พอ มีทุกข์ถึงจะเห็นธรรมะนะ
อา
อันนั้นเรื่องจริง
ใช่ เอาอันนี้จริงเลย
คือแบบพี่นิตาครั้งแรกเลยที่แบบหยิบหนังสือธรรมะมาอ่านอะวันที่ป่วยแล้วแบบไม่มีอะไรที่แบบจะทำจะแบบนู่นนี่นั่นนู่นก็รู้สึกว่าอ่านธรรมะฮีลใจอันนี้หมายถึงว่าที่เราแบบหยิบเอามาอ่านเองอะนะคะแต่การปฏิบัติของเราชาวพุทธเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่พาเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าวันที่แบบเรารู้สึกแบบทุกข์จะทุกข์กายทุกข์ใจก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราก็จะเดินเข้าไปหาธรรมะเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืมช่วยได้จริงๆ
อืม ค่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเวลาจะหมดแล้วนะคะครู
เดี๋ยวมีต่อเดี๋ยวมีต่อตอนที่3ใช่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
<chuckles> มีต่อ โอเค ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล